ขึ้นป้ายโฆษณาน่ะจะแพงในห้าง
ขอบคุณคุณนิตยานะฮะสำหรับเมนู
พวกที่แนะนำอ่ะแปดสิบบาทขึ้น
ชาเขียวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีนมสดอยู่ข้างบนด้วยนะฮะ ผ่านช่องย่าชิโกกอกมานะครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ เปิดคลิปด้วยดอกไม้อีกแล้วนะฮะ นะวันนี้เป็นวัน ทำเวรของ นะปุ๊นะครับแต่เผอิญว่าปุ๊แจ้งมานะมีธุระพายาฮันนี่นะไปที่สกลนครนะครับ ก็เลยให้พี่เสือนะฮะคู่หูทำเวรแทนฮะ ก็เหมือนเดิมนะเราก็จะเริ่มต้นที่ ร้านกาแฟนะฮะคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมคลิปนี้ให้กำลังใจ เสือพาไปอย่างน้อยสักห้านาทีนะฮะ ขอบคุณสำหรับการช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ โอ้สวยนะกุหลาบสีบานเย็นนะฮะ เฮ้ยผีเสื้อ ไปไหนแล้ว ผีเสื้อสีสวย
เอาเอาเอาเราเบาได้อยู่ที่เราเบาที่สุดคุณชนนะเอาว่าจะไปกินข้าวบอก ใครผู้ยังไม่มาเลยบอกเสือ
พายายฮันนี่ไปสกล
ไปสกลอีกแล้ว เมื่อวานไม่ได้ไปสกลบอก
ว่าไปบ้าน
อาบ้านไม่ได้ผ่านสกลบอก โอ้ยสองแม่ลูกเนี่ยมันยังไงเนาะ มาเนี่ยไม่อยู่เป็นที่เป็นทางหรอกเนาะมาก็วิ่ง นะเดินสายตลอดเลย
เชี่ยวชาญการขับแล้ว
เออแล้วพี่ไผ่ก็ไม่ได้ขับช่วยเลย โอ้ยพี่ไผ่เนี่ยไปด้วยเปล่าพี่ไผ่อะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปแล้วบอก อ๋อพี่ไผ่อยู่บ้านเนาะ พี่ไผ่อยู่สวดมนต์เนาะคุณอรุณไทยพันศรีสวัสดีครับคุณเทียมจันทร์วารดีสวัสดีครับ คุณวิไลวันบอกคุณวิไลวันสุราชเอาไว้เรื่องทุกอย่างจบค่อยจัดเต็มคาราเบลเลย อนาคตมันไม่แน่หรอกครับอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนคำว่าอนาคตคืออันคันแท่หน้าที่บซื้อครับ คันไดนาที่มันคดเคี้ยวไปมาเขาเรียกว่าอนาคตนะครับ เราพูดถึงปัจจุบันก็พอนะครับ ผู้พายายฮันนี่ไปหาหมอจ้าอ้าวเป็นอะไรอะไปหาหมอ
สงสัยอยากตรวจสุขภาพมั้ง
อยากตรวจสุขภาพ ทำไมที่พัทยาไม่มีที่ตรวจสุขภาพเหรอโรงพยาบาลเยอะจะตายที่ พัทยาน่ะ
ไม่มีใครพาไป
เอ้าเข้าโรงพยาบาลเองไม่เป็นเหรอ
เผื่อไปถามนู่นถามนี่
โอ้ยอายุปูเนี่ยหมอเขาคงไม่พูดภาษาอังกฤษหรอมั้งเวลาแนะนำคนไข้ที่เป็นคนไทยอ่ะ หรือเขาแนะนำคนไทยจะจะเหรอหรือยังไง เขาพูดเป็นภาษาธรรมหมดหรือยังไง
อืม
ถึงจะไม่เข้าใจอ่ะ แล้วปูมันคุยรู้เรื่องเหรอเวลาคุยกับหมอน่ะ <laughs> เอา ไปแล้วเพี้ยนแล้วเราเริ่มเป็นแล้วเอา เริ่มเพี้ยนแล้วเริ่มเพี้ยนไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเห็นไหมเวลาพูดเรื่องคนอื่นเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะทะเลถลายไปแบบนี้เนาะ นะครับ โอเคตามนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที วี ทุกท่านนะครับผม อ่าไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นย่ามีต้าก็มานะครับเอาแล้วเอาแล้วพอแล้วเอา โอเคครับ เอฟ ซี เริ่มเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วไม่ไม่เข้าใจกันแล้วนะก็ขอ นะครับขออนุญาตลงไลฟ์เพียงไว้เท่านี้นะครับผมนะครับสุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระบรมเทวาด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันะสุขภละพรอะไรอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จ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 ทุกคนทุกท่านเถินสาธุสาธุสาธุนะครับคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับเจอกันใหม่แล้วนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ เอฟ ซี เริ่มไม่เข้าใจกันแล้วสวัสดีครับ
ใส่แทนน้ำตาลเหรอ
ใช่มันเป็นน้ำผึ้งแท้
คนญี่ปุ่นเขากินน้ำผึ้งแทนน้ำตาลแล้วตอนนี้
จะหอมเม็ดขึ้นจมูกเลย หอมเม็ดไทย น้ำผึ้งเดือนห้านะจ๊ะ ร้าน
ผมชิมแล้ววันนั้นที่เปิดขวดครั้งแรก
น้ำผึ้งแท้ของร้านลุงพลป้าแตนคาเฟ่เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะจ๊ะ ไม่ได้น้ำผึ้งเดือนอื่นนะเออ
รีวิวรีวิว
เอาน้ำผึ้งเดือนห้าเท่านั้นที่มาทำที่ร้านเนี่ย
จากภูเหล็กไฟ
น่าจะคนอะไรไหมหลอดที่ใช้คนไหมหลอดคนมันอยู่ตรงข้างกล่องซื้อข้างเขา แก้วซื้อมาจากร้านมันไม่ใช่แก้วของร้าน แก้วซื้อมาจากตลาด แมคโคร
กี่บาทครับลุงเนี่ย
ฮะ
ลูกค้าลูกค้า
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมี เอฟ ซี เลี้ยงแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาไลฟ์สดแป๊บเดียวเขาช่วยสนับสนุนมา
ครับขอบคุณครับ
คุณนิตยาขอบคุณนิตยาเลย
ครับเดี๋ยวใส่ฟัง
ถ้าทำคลิปก็ขอบคุณนิตยา
อ่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวจะ
เขา
คลิป
ช่วยเขาสนับสนุนมา
เอามาต่อเอามาต่
ยาที่เอามาให้มีค่อยบอกว่าใครอยากสนับสนุน กาแฟ ร้านเขาก็เลยสนับสนุนมาเสือจะกินอะไร
ชาเขียวน้ำผึ้ง
เอาตอนนี้เลยเหรอ
โอ้ เอสเปรสโซ่ร้อนนะขอบคุณพี่นิตยานะครับลุงพลชงให้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ขอให้ท่าน
ร้อนๆเลยเหรอ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
เป็นเมนูร้อนใช่ไหม
เมนูร้อนหอมมากครับ ลุงใส่น้ำผึ้งเดือนห้าให้ด้วยนะครับ
น้ำผึ้งแท้จากภูเหล็กไฟเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ภูเหล็กไฟ
ที่ไหนภูไหน
หลายภูภูเหล็กไฟไม่มีผึ้ง
อ้าวเหรอ
ภูเหล็กไฟ
ภูกระโลนเหรอ
ไม่ครับไปภูอื่น
อ้าวเหรอ
ภูผาแดงภูอะไรเขาภูอื่นที่มันสมบูรณ์กว่านี้
อืม
มันมีความสมบูรณ์กว่านี้ ภูเหล็กไฟมันร้อนไม่ไปเกาะ ภูมันเป็น ผึ้งไม่เยอะง่าย
มันต้องอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ดอกไม้มันไม่เยอะ
อืมมันมีหลายดอกไม้ ผึ้งถึงจะไปไปเป็นไปทำรัง
อืมอร่อย กินน้ำผึ้งมาเลยนะครับผม
กลิ่นน้ำผึ้งเลย
อืม
ใช่น้ำผึ้งอยู่แล้ว
ว่าแต่ถ้าไม่ใส่นี่น่าจะขมปี๊ดนะครับ
โอ้โห
ออกจากเครื่องสดๆนะ
ใช่
ออกจากหัว
ผมมันแบ็คมันอเมริกาโน่เลย อเมริกาโน่เขาจะเจือจางน้ำร้อนอยู่นะ
ครับ
เขาใส่น้ำร้อนนะเขากดกาแฟเท่านี้แหละแต่ว่าเขาจะน้ำร้อนใส่อีก แล้วใส่เย็นนะเมนูเย็นนะ
ครับ
เขาใส่น้ำแข็งเลยมันเจือจาง
เอสเปรสโซ่น้ำผึ้งเมนูใหม่
อ่านะฮะคลิปที่สองของวันนี้นะฮะก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปติดด่านให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ